อ่ะว่ามาบ่ดูเป็นจังไดว่าผัวบ่ฮักนะเป็นจังไดความฮักแต่ผัวมีให้เนี่ยบ่เห็นน่ะ
อิหยัง
ฮะ บ่
ถ่ายอิหยัง <laughs> ถ่าย
ฮะ เป็นจังไดว่าผัวบ่ฮักนะเป็นจังไดเป็นเป็นจังไดเด้อเล่าให้ฟังดู <coughs> บ่
ไม่อยากปากก็ซื่อๆทำไม
เอา สิให้ปลาเฮ็ดจังไดนะปลาให้ปลาฮ้องปี๊ดฮีดฮิวเฮวสิวะ
หมู่
เอาเฮ็ดจังไดซั่นน่ะให้หัวบ่ฮ่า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  จะเฮ็ดจังไดซั่น เอาตอบมาได้ไหม เอามือออกจากปากน่ะ บ่ ได้ไว้เป็นจังไดผัวบ่ฮักน่ะ สิได้ไปบอกให้คนอื่นเขาฮู้นำนี่เนาะผัวบ่ฮักเป็นจังไดวะผัวมีอาการแนวใดวะ
ว่าฮักเขาก็ต้องเออ
อืม
สนใจเมียบ่อิหยัง
ฮะฮะ
อันนี้บ่
เฮ้อว่าจังไดก็ว่าจังไดก็
เขาก็สนใจเมีย
เอาอันนี้บ่ได้สนใจติ อันนี้บ่ได้สนใจมั้
แต่บางเทื่อ
เอาแต่บางเทื่อบ่สนใจ อันนี้ไหนจะว่าบ่สนใจ อยากไปนั่นอยากไปนี่ก็ยังบ่ให้ไปนะ
เอออันนั้นก็อันนั้นอยู่
จะบอกว่าอย่าไปเด้อสิไปเฮ็ดหยังว่าซั่น อืม ถึงละ ฮอดเรียบร้อยละ อืม อืมเจ็บไปไวมาไวเด้อว่าซั่นอืม บางครั้ง เฮาบ่ให้ไปเด้อว่าซั่น ย้านเฮาบ่บอกย้านเฮาห้ามบ่ให้ไปเพิ่นลักไปก่อนไปเรียบร้อยแล้วจังค่อยมาบอก อืม ตกลง
อืม
ตกลงจังได๋ จะเฮ็ดจั่งใด
คือแบบแต่กี้หั้นน่ะ ป๋าก็ยัง อั่น โทรตลอด
เอาแล้วตัวมื้อนี้บ่ได้โทรติ
อืม โทรแต่อันนั้นนั่นแหละ
แต่ตอนใด
โทรเทื่อเดียว
เอามื้อละเทื่อนี่มื้อละเทื่อสองเทื่ออันนี้มันบ่แม่นมื้อละเทื่อแล้วนะมื้อสองเทื่อนี่นี่ที่โทรทุกมื้อนี่
อยู่ไส
เอาเข้าบ้านมาก็โทรแม่นบ่อยู่ไสแล้ว
อยู่ไส
อ่าอยู่ไสแล้วเฮาอยู่โรงเรียนอยู่อืมบัดนี้ตื่นมาตอนเช้าอันน่ะก็ออกเฮ็ดเวียกก็ล่มกันตั้งแต่เจ็ดโมงจนฮอดเก้าโมงครึ่งแต่ละมื้ออืมยังยังยังว่าอยู่ไสอีก
อ้าว โทร อั่น หาเราเดี๋ยวนี้มีแต่อันนั้น อันนั้น กลางคืนเรานี่ สิบโมงอะหรือว่าเก้าโมง
เออเออกลางคืน ก็ถูกตัวกลางคืนอยู่กับตอนเช้าที่อยู่ไปโรงเรียนมันอยู่อยู่โรงเรียนจั่งซี้
เออ อยู่ไส
น่ะเห็นบ่
หาอิหยัง
วันก่อนก็บ่เออล่มกันเฮามาโรงเรียนเฮายังบ่ทันได้เข้าเรียนเฮารอท่าอยู่เขายังบ่ทันเปิดหมู่ยังบ่ทันมาก็ล่มกันวันเมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี่ก็คือกันนี่โทรอยู่ไสเฮามาวัดพี่นะโอเคก็ล่มกันแล้วก็ว่างตื่นมาตอนเช้า
อือ เท่านั้นแหละ
นี่ตอนเช้าป๋านะแต่ว่ายังเป็นมื้อมื้อเดียวกันกับของอยู่น่ะเสียวเสียวจั่งใดอีก
โอ้ย ลางเทื่อก็บ่ได้โทรหั้นน่ะ
เอาบางมื้อมันก็เมื่อยมันเมื่อยเนาะมันเมื่อยก็สิสิบ่ให้เมื่อยจักเดะบ่คนมันเมื่อยมันมาก็อย่าว่าแต่น้ำมันยังบ่อาบเลยนอนเลย
โทรให้ เอ้า เราก็บอกแล้วเดะ
บอกว่า
โทรหน่อยหนึ่งก็ได้
เอ้าโทรจั่งใดก็คนเมื่อยเนาะ
เอ้า ให้โทร เออ ป๋า อั่น มาฮอดบ้านแล้วเด้อ ป๋าเมื่อยเด้อ ป๋าไปนอนก่อน
อืม
สิเราก็บ่ได้ว่าอิหยัง อันนี้มิดไปเลย
เอ้าเข้าบ้านมาน่ะก็น้ำบ่อาบ
มันคือบ่แม่นผัวเมียกัน เฮ็ดแนวนั้นน่ะ
เอ้าแล้วมันเป็นอิหยังล่ะแล้ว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 เดี๋ยวนี้เป็นอิหยังกันอันที่บ่ได้โทรแล้วเป็นอิหยังกัน
แต่เขาก็ยังฉลาด <laughs>
เป็นคน
บ่
เป็นคนเป็นคนละสันอานานาต่างด้าวติ
บ่
แล้วเป็นหยังเนี่ยนะอยู่กับป๋าน่ะเป็นหยังเดี๋ยวนี้
ก็เป็นผัวเมียกันหั้นแหละ
นี่แล้วมัน
แต่ว่า
อยู่ว่ามันบ่แม่นบ่แม่นบ่เมื่อกี้นี่
เอ้า คือจั่งว่าบ่แม่น เฮ็ดหั้นนะ
อ่ะมั่นคือแต่มันก็แม่นอยู่อยู่คิดไปเอง
ป๋าบ่เห็นโทรหา แม่นหยัง
เอาถ่ายอยู่นี่ หนูว่าบ่แม่เดี๋ยวจะไปทำผู้ส้มเบิ่งนำ เมียงอน งอนว่าผัวบ่ฮักว่าซั่น ฮะ
แม่นหยัง
เนาะก็บอกว่าผัวบ่ฮักบ่แม่นบ่
โอ้ มอดเถาะ
จะไปลงให้คนเบิ่งนำ Trending นี่คอมฟีโยคะเนาะ โยคะ
แม่น
อีเมลเขามาให้ไปเรียนโยคะ เอาบอกลาท่านผู้ชมไว้ จมเลยว่าผัวเนี่ยบ่ฮักเนี่ยบอกเลยเนี่ยบอกท่านผู้ชมเลย พอรถ
อื้อหือ
เอาว่าทำไม จมเลยรายงานเลยรายงานเลยอ่ะ ผัวข่อยบ่ดีนะ เราบ่ฮักเมียนะเว้าไหม
ได้ฮักบ่ล่ะ
เอ้าฮักบ่ฮักก็บอกที่รู้สึกจังไดก็เว้ามาเอ้า
อืม แทนที่ป๋าจะเว้าเดะ
โอ้บ่แล้ว อยู่บ่เห็นน่ะอยู่ว่าอยู่บ่เห็นความฮักป๋ามีให้น่ะอยู่บ่เห็นว่าติ บ่สัมผัสบ่ได้บ่รับรู้บ่เคยเห็น ว่าแหละ
มัน อือ อย่างเดียวนั่นแหละ
อันไหนอย่างเดียว
ป๋าบ่มักถู
ฮะ
ป๋าบ่มักถู
เอา แต่ที่ที่โทรแต่ละมื้อผู้ใดโทรโทรแต่ละมื้อผู้ใดโทร
แค่ว่าตอน ตอน ก็ป๋าหั้นแหละ
เนี่ยเอาเฮ็ดได้เจ้าว่าป๋าบ่มักโทร
ป๋ามักโทรเทื่อเดียว
เอา เดี๋ยวมื้อหน้ากดกดวางกดแล้วก็วางสิได้โทรหลายเทื่อ
เว้า
ฮะ
เว้าหยังก็ได้
นี่ ก็มันก็สิได้โทรหลายเทื่อได้ซั่น นะ แล้วจะบอกบอกฮักรู้บ่อะไรตัวเองฮักผัวอยู่บ่ล่ะฮักอยู่บ่ฟังความอยู่บ่เชื่อฟังอยู่บ่ เอาเอาเอาผ้าออกเอาผ้าออกด้วย
ฮักอยู
เออเอาผ้าออกก่อนเอาผ้าออกก่อนนะ
่
ใส่บอกว่าฟังความนะให้เอาผ้าออกยังบ่เอาออกกันบ่
<laughs> อิหยัง
เอ้ยเห็นบ่ล่ะนั่นน่ะบอกให้เอาผ้าออกจากปากก็ยังบ่เอาออกกันบ่น่ะ ใส่ว่าฟังความ
เอ้า เอ้า
นี่นี่แหละเอาเห็นเห็นหลักฐานนะท่านผู้ชมเบิ่งเอา อืม บอกว่าฟังความบอกให้เอาผ้าออกด้วยนะผ้าปกปากนะให้เขาเห็นหน้าได้ชัดๆด้วยนะ อ้าวปิดกล้องซ้ำบัดนี้
แบตเตอรี่ต่ำ
อืมจะเอาผ้าออก ไว้ใส่บอกด้วยว่าตัวเองหักผัวหักซ้ำใดหักขนาดใดและหักความหักเป็นยังไงเอ้า บอกให้ฟังดู
โอ้ย กล้องหั้นนะ
เออ
ตาตัวเขาน่ะ
ฮะ
เอาดีๆนะ
เอาดีเลยนี่เอาไว้ เดี๋ยวที่ที่ที่เปิดให้เบิ่งพ่อนี่เอาเดี๋ยวเอาผ้าออกก่อนนี่
<laughs>
เห็นไว้ เอา เห็นบ่บอกว่า
ไอ้ขี้ตัวเขาอะ
ตัวไอ้หยัง
เอาแล้วเอากล้องมาอย่าง
เอาถ่ายอยู่วิดีโออยู่นี่ ถ่ายเออเอาผ้าออกเออเอาแขนออกหน่อยเขาจะได้เห็นหน้าชัดๆนะ
<laughs>
เห็นไว้ เอาว่าจังไหนบอกหักหักอ้าวหักผัวหักแน่ใด ตัวเองหักจังได หักหลายซ้ำใด หลายซ้ำใดเอาเอามาบอกบอกมา รายงานนะว่าผัวบ่หักรายงานเลยรายงานท่านผู้ชมเลย ผัวบ่ได้ดังใจวางเลยนะเอาเอามันมีแต่เพิ่นหักผู้เดียว เอาเว้าเลย นะขนาดขี้เกียจมันยังบ่เห็นด้วยนะมันยังบอก นะ
อืม
อ่าเห็นบอก บอกให้เอาแขนออกให้เอาผ้าออกอะนะ เพิ่นเพิ่นเชื่อฟังขนาดเลย
เอาออกอะด
เอาอิอกใส่ยังปิดไว้อยู่น่ะ ฮะ
ปิดกล้องก่อน
ฮะเอาบอกก่อนดิ บอกก่อนบอกหักก่อนว่าจังไดหักจังได รายงานเพิ่นตามผู้ชมหมดดู ຮະ ເອົາກໍບອກທຳໄມ
ກໍຮັກຜົວຫັ້ນແຫຼະ
ຮັກຮັກສ່ຳໃດຮັກຫຼາຍຂະໜາດໃດ
ຫຼາຍ
ຮັກແລະເຊື່ອຟັງຢູ່ບໍ່ມີມີລື່ນຄຳຢູ່ບໍ່ເຮັດນຳຕາມຄຳເວົ້າ ຢູ່ບໍ່
ກໍ ລື່ນບາງຄຳ
ຮະ
ກໍລື່ນບາງຄຳ
ບາງຄຳຈັກເທື່ອເທື່ອດຽວສອງເທື່ອສາມເທື່ອເລື້ອຍໆໄປ ຮະ ວ່າ
อืม
ວ່າລື່ນຄຳຫັ້ນນະລື່ນເລື້ອຍໆໄປຫຼືວ່າບໍ່ເຄີຍລື່ນຈັກເທື່ອເຮັດຕາມທຸກຢ່າງ
ກໍລື່ນຄວາມຢູ່
ລື່ນຢູ່ຫວະ ມີຢູ່ວ່າ ແບບ
ເຮົາ ກໍຟັງ อยู่
ແບບ ລອຍລອຍໄປຫັ້ນນະໄປແລ້ວບໍ່ບອກຫັ້ນນະມີຢູ່ບໍ່
มี
ມີຢູ່ຫວະແບບແບບແບບລອຍໄປໄປແລ້ວຈະຄ່ອຍມາບອກນຳຫຼັງມີຢູ່ບໍ່
มี
ເອົາເອົາໃສວ່າຟັງຄວາມ
หึ
ໃສຄືຟັງຄວາມ จะ
ເອີ ກໍຟັງບາງຄຳ ບາງຄຳກໍຢາກລືມແດ່
ອໍອັນອັນອັນທີ່ລື່ນນີ້ສະແດງວ່າຜົວບອກບໍ່ບໍ່ດີແມ່ນບໍ່
ກໍດີ
ເອົາດີຄືລື່ນຊັ້ນດີຄືບໍ່ຟັງຊັ້ນນະ
ໄປ
ຢາກໄປ ໄປມາແລ້ວຜົວຮ້າຍຢູ່ຫວະຜົວຮ້າຍຢູ່ບໍ່
ໃຊ່
ຮ້າຍຫວະ
ໃຊ່
ຮ້າຍແຮງຫວະ
ແຮງຢູ່
ຫວະແບບວ່ານັ້ນກໍດີດີຂຶ້ນຢູ່ບໍ່ສະຫຼຸບຜົວດີຢູ່ ຫຼືບໍ່ ດີນີ້
ໂອ້ ຈັກ ດີ
ຮະເວົ້າໄດ້ຍິນບໍ່ໄດ້ຍິນເອົາຜາອອກມັນບໍ່ໄດ້ຍິນ ສຽງມັນບໍ່ຊັດນະມັນບໍ່ເຂົ້າກ້ອງເອົາເວົ້າໄວ້ເວີຍຮະ
<laughs> ຂີ້ຕົວະເຮົານະ
ຕົວອີຫຍັງ
ເອົາອອກ
ຮະ
ເອົາອອກ
ເອົາຫຍັງອອກ
ກ້ອງ
ເອົາເອົາອອກໃຫ້ຫຍັງ
ຈັກມັນເປັນຈັ່ງໃດບຸ
<laughs> ເອົາເປັນຈັ່ງໃດ <laughs> ເອົາບອກກັນບອກຮັກຜົວກັນຊະນະຊິວ່າງນີ້ບອກຮັກໄວ້
ອືມ ອືມ ຮັກຜົວເດີ້
ເທົ່ານີ້
ເອົ້າ <laughs> ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນ
ตายมันเป็นตาเชื่ออยู่บ่นี่นะ
ອືມ ເຊື່ອໄດ້ແຫຼະ
ຮັກຫຼາຍສ່ຳໃດ
ຫຼາຍ ให้ผัวฮักเมียผู้เดียว
ฮะ
<laughs> ได้ยินแล้วเด้อ
ว่าจังไดก็ ฮะ ว่าจังไดว่าไหม
อยากให้ผัวฮักเมียผู้เดียวหั้นแหละ
เออก็ฮักผู้เดียวนะบ่เคยฮักไผนะ
เมียก็ฮักผัวผู้เดียว
แม่นบ่ อืม เอาบอกลาท่านผู้ชมก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ไว้ไว้
โอ๊ย
เฮ้ย เเออเว้าก่อน
บ่ปายขี้ตั๋วเฮาน่ะ
เว้าก่อนเลย
อือ
บายบายท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีไส้ในช่วงปีใหม่ลาวเนี่ยเอาเว้าพวกเนาะ บายบาย
อืม
ขอบใจนะเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็บอกเพิ่นดิ
<laughs>
ไว้
ตากวนแล้วน่ะ
เอาสิกวนหยังอะไรเขียวไว้เดี๋ยวจะ ให้เบิ่งนี่ บอกลาก่อน
ตากวน
เอาไว้ไว้ไว้
ตาหยอกซื่อ
อืม แบตมันสิหมดเนี่ยเขียวว่าไว้เดี๋ยวมันสตาร์ทก่อนนี่
ๆตัดโลด
เอาเอ่อบอกคนดีๆดิให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์แหละครับ ฝากขอบใจเพิ่นที่เข้ามาติดตามนะช่อง Loungkru สู่บ่ถอยก็ว่าดิ
เบอร์แล้ว
ฮะ
เบอร์แล้วสิแบบ
อะไรก็
อืม
บ่ได้เงินเว้าหยัง
ว่าเบอร์แล้ว
เอาก็เว้าได้ไหม
อืม
เอาไว้
ตาก็เว้าทำไม
พอแล้วก็ให้อยู่เป็นคนเว้านะ เอาไว้มันสิตัดแล้วนี่
ตัดโลด
ยังเหลือ นั่นสิบหกนาทีนะมันสิตัดนี่ไว้
ตัดโลด
เอาก็บอกดีๆบอกดีๆไว้ เอาท่านผู้ชมดีๆบอกบ๊ายบายเพิ่น
<laughs> จริงจัง
อืมไว้
จัก
อ้าวเห็นบอกว่านั่นบอกว่าฟังความว่าซั่นแหละเว้าแล้วว่าฟังความบัดบอกให้เว้าแล้วบ่เฮ็ดนำอะ
อ้าวมันเออบางเรื่องเราก็บ่ฟังแล้วนะ
นั่น มัน มันมีเรื่องหยังยากกันนั่นน่ะมันบ่ได้ยากจักเดะให้เว้าตามนี่
เรื่องอัน นั่นน่ะ ปากก็เว้าเออ
โอเคบ๊ายบายพี่น้องก็ไว้เจอกันใหม่ตอนนี้กัน เออ คนคนดื้อ คนดื้อ เอองอแง เออจริงๆเพิ่นงอแงว่าอย่างนั้นกบเกลื่อน กบเกลื่อนความผิดเพิ่น เพิ่นหาเรื่องกบเกลื่อน เออเพิ่นเลยมางอแงให้เอา เนี่ยเป็นซี่แหละ เป็นเรื่อยพี่น้องเป็นเรื่อยเป็นบ่อยมาก เออ
เออ
เป็นจังซี่แหละ บ๊ายบาย โอเคจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Loungkru สู่บ่ถอยพี่น้องบ๊ายบาย